นะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับในด้านรางวัลนะครับ
ลิเก ลิเกร่อนเร่แรมรอนที่กินที่นอนเป็นหลักแหล่งเสียเมื่อไร เวลาที่นอนเป็นเวลาผมหากิน เหงื่อใคร ไหลรินเช็ดเหงื่อเช็ดใคร ถ้าเล่นดีก็มีคนชม ยกย่องนิยม ชื่นชมกันใหญ่ ถ้าเล่นไม่ดีร้องฮีร้องแห่ ขอกราบพ่อแม่โปรดจงเห็นใจ ลิเก แล้วมันเป็นของเล่นเราจะไปตามเกณฑ์ให้มันดีได้อย่างไร ถ้าหากเล่นดีคืนนี้นะครับกราบคณะเจ้าภาพจงมารับเอาไป ศรรามเล่นดีคืนนี้แม่ทูลหัวกราบคณะแม่ครัวจงมารับ เอาไป ถ้าเล่นไม่ดีคืนนี้แน่แนวพ่อบนรักแม่ดวงแก้วจะมารับเอาไว้ เออ ขอกราบงามๆที่เมตตาศรรามเออ ตามชม
ขอบคุณอีกครั้งเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมือมอบให้กับพระเอกผู้นำทีมงาน
ขอบคุณครับ
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไป คืนนี้พระเอกของเรารับบท มีเมียแล้วนะครับที่ว่าเกสรมีแม่ที่ว่าเยายสาย ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้นานครับเป็นห่วงเมียเป็นห่วงแม่